ke channel YouTube benda-benda share tak resau. Hari ni buat gulai buat anak makan. Okay. Anak klik bakar duk ngaji bakar lama klik duk so nak makan gulai lah. Ni tunggu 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 ni. Kuasa kakak tak cukup ada. Adik. Oh adik. Ya. Yeah. Gimbe serai kau mami sat lagi. Patu peti mek cabai sama mak tak dua nak serai macam cabai pagi nak. Patu masuk gi beli buah petai dua. Tohe tu we kau lah. a แล้กจะไป้อนขึนมแม uh ่กูส <começa> ท <essä iquer> ี่นเี่ยพกัเตะนนกเจะ่งนตงหมูล่นมอไแกแกแม่กูสั่งอะไรวะฟังไม่ร anyway. uh ู้เรื่องอ่ะพอดีว่าอยู่กรุงเทพเดี๋ยวไปถามแม่ก่อนนะ มีสนมีกาปอดอะหรว่าเป็นเตกว่าอุเลถ้าปาสันเกีตู้บอกว่ากุเลภาษาไทยอ่ะลูกตอเลยลกว่าเปิตะนลกโตเลยลกสัตว์อยังไงอ๋อลูกตเสียภาษาไทยอ่ะตัดใครเลยลู ไม่รูกเป็นยุงเค่อนันจนักลักต่อนนี่เอ้นี่มตับตรกอตัดสิมนายอยู่ถ้าเราตั้ววานากรีตตัดทีเสียตัดมนายอันดับแรกเลยแล้วมงนักล่มึงจรุปแมกให้สตกเครสตอแล้วก like ็พ wow. ร <Nós> ิกงใจเรยเทปบังเรียน